โอเค จะมาต่อเครื่องบินนะครับ เครื่องบินต่อเสร็จแล้วเห็นไหม เหลือฐาน สองสามอันนี้นะครับ เครื่องบินเราเปิด อืม มันดูยากนะครับเพราะชิ้นมันเล็กเลย ดู อ๋อ ไม่ตรง อืม คลิปนี้ก็จะเยอะก็คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยครับ ก็หนึ่งนาที โอเคได้เสร็จแล้ว เครื่องบินกับไอ้นี่ครับ เดี๋ยว บอกเลยว่าลำบาก ลำบาก อืม โอเค เดี๋ยว ยังลำบากบอกเลย เดี๋ยว แล้วครับโอเค แล้วต่อเสร็จแล้วเห็นไหม นี่ โอ้โห ถ้าอยากเห็นผมต่อแบบเต็มๆเลย เสาร์อาทิตย์เจอกัน บาย